ถามว่าคุณกำลังประสบปัญหากับเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังที่ยังคงไม่ฟรุ้งฟริ้งหรืออายุการใช้งานของ gaming gear ของคุณกำลังจะสั้นลง ผมขอแนะนำร้านขาย gaming gear ที่โคตรจะ RGB ที่นี่เลย gaming.in.th ศูนย์รวมสินค้า gaming gear ชั้นนำมากมายหลากหลายชิ้น ตอบเร็วส่งไวใครๆก็ว่างั้น ถ้าหากว่าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ wannabeFIFA ในช่วงของ Wannabe รีวิวแพ็คนะครับก็ออกมาได้ประมาณ 3-4 วันแล้วนะสำหรับแพ็คนี้นะครับก็นี่เลยฮะ Top Price LP Package นั่นเองครับราคา 390 บาทหรือ 39,000 cash นะฮะประกอบไปด้วย Top Price 30 ลุ้น World Legend World Best ครับมี Top 200 LP บวก2ถึงบวก5 3 ใบมี Top LP 102 ใบครับแล้วก็ 202 ใบแล้วก็ไอเทมคูปองนั่นนู่นนี่นะครับผมโอเคไม่ต้องลีลาเดี๋ยวไปจัดกันเลยดีกว่าครับเกือบลืมบอกไปนะว่า ID นี้ส่งมาจากทางบ้านนะครับไม่ใช่ของผมเองนะฮะมา top 200 เลยฮะ มาดูกันว่าจะได้อะไรกันนะครับผมไม่ต้องลีลาเนาะ2ใบก็ขอรัวเลยแล้วกันนะเพื่อความรวดเร็วมา ดาบิดซิลบาขาประจำ มัสเคลาโน่ฮะ27 ล้าน2ใบนี้27 27 47 48 ล้านครับโอเคมาอันนี้ก็ top 100ขอดูราคาหน่อยแล้วกันนะฮะ โอ้ยัง300อยู่ครับโอเคใช้ได้อยู่ฮะ top 100นี่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะ <laughs> มาขอรัว2ใบเหมือนเดิมครับ ไป โอ้จอห์นเทอร์รี่ครับ โอ้โหจอห์นเทอร์รี่ครับมาครับนี่ฮะ โอ้โห115 ล้านนะฮะยังแพงอยู่นะจอห์นเทอร์รี่ถือว่าใช้ได้ครับ top 100มาที่ top 200บวก2ถึงบวก5กันบ้างครับ จะเป็นใครนะฮะ3ใบ มีลุ้นเหมือนกันนะ มา วาบโอ้ซัน ใครหน้าเอเชียมากโกดอนมุนก็มาโอ้โหใครเนี่ย เยกโซนเอเชีย top 200มีฝรั่งคนเดียว <laughs> มาดูไฮไลท์กันบ้างฮะ นะลุ้น World Legend World Best เลยนะฮะอันนี้ top 30 top Price ด้วยนะมาราคาสูงสุด30ตัว จำนวน1ใบพร้อมแล้ว3 2 1เมาส์หาย ปล่อยนะฮะ ป๊าบ ปึ๊บโอ้โหหลุยส์ซัวเรส28 ล้าน โอเค ก็เดี๋ยวไปรวมราคากันเลยดีกว่าครับรวมราคาที่เปิดได้ในแพ็คนี้นะฮะก็ 243M นะครับ ก็ถือว่าไม่เจ๊งมากนะถือว่าอยู่ในขั้นกลางๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูอีก ID หนึ่งเลยฮะว่าจะเป็นยังไงครับมาอีกแพ็คหนึ่งครับของคุณธนากรนะครับส่งมาให้รีวิวก็วันนี้น่าจะมี2แพ็คนะโอเคมาลุยเลยเน้นไปทาง top 200 กันก่อนเลยแล้วกันนะฮะบวก2ถึงบวก5ครับน่าจะกากสุดแล้ว มา6 ล้าน 9นี่ไงโอ้โหโอ้โหคนตัวเดิมโอ้ยโกดอทมุน7 ล้าน 4โอ้โหแต่ละตัว โคตรจะไม่ตื่นเต้น <laughs> top 202 ใบเท่านั้นนะฮะรัวเลยครับมา 3 ล้าน 3 ล้าน 9แค่นี้ top 100ครับไม่ต้องจัดนะฮะเหมือนเดิมครับมา ลีลามากมายความหมายเท่าเดิมครับ top 100 2ใบ รัวไปโอ้โหโอ้โหคิสลิง โอเคโอเคมาที่ไฮไลท์ของเรานะครับเฮ้ย โอเคครับเมื่อกี้เจ้าของ ID เขาเข้ามานะฮะก็อาจจะลืมไปว่าส่งมารีวิวนะฮะมาไฮไลท์ของเราจากแพ็คแรกก็เป็นหลุยส์โซเรส EC นะ มา World Best World Legend จะได้หรือเปล่าครับพร้อมแล้วก็กดตรงดาว ค้างไว้เมาส์หาย ปล่อยนะครับ มา โอ้ชไนเดอร์142 ล้านเท่านั้นเองครับก็ถือว่าไม่น่าจะเจ็บเยอะนะครับผมไปดูราคาดีกว่าฮะว่ารวมแล้วเนี่ยจะได้เท่าไหร่รวมราคานักเตะที่เปิดได้ในแพ็คนี้นะครับผมได้ไปทั้งหมดทั้งสิ้นนะ205 ล้านเท่านั้นเองซึ่งก็ถือว่าห่างจากแพ็คแรกไม่มากไม่มายนักนะครับผมก็ใช้วิจารณญาณและเม็ดเงินของท่านในการลงทุนแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนี้ผมมองว่ายังมีความเสี่ยงที่สูงนะครับแต่ก็มีโอกาสได้ World Best จริงๆนะครับนี่ไงชไนเดอร์นะมีใครอยากได้ไหมครับ <laughs> ผมยังไม่อยากได้เลยนะอยากได้ตัวแพงๆกว่านี้ยังไงก็การลงทุนมีความเสี่ยงเรื่องบนเตียงมีเสียงครางครับเดี๋ยวไปดูหวดท้ายคลิปกันดีกว่าฮะว่าวันนี้จะเป็นของใครกันบ้างบอกได้เลยว่าเด็ดทั้งนั้นครับผมไปชมกันเลยมาที่ ID แรกของเรานะฮะอยู่กับของคุณคันชิตหรือว่าคุณน้องปั้นนั่นเองครับก็เป็นเปาโลมาดินี่ฮะบวก7มูลค่า 1,700 ล้านนะครับแสบซวงไปถึงร่องตูดเลยทีเดียวฮะราคานี้ถ้าหากว่าแหกมานี่ <laughs> โอเคไม่ต้องลีลาครับไม่ต้องสูตรอะไรมากมายครับชนมากมายความหมายเท่าเดิมขอชนแค่3ทีเท่านั้นฮะพร้อมแล้ว ลุยครับ <laughs> มา เข้ามาแล้วชน1ทีเพื่อทำการหลอกควายครับ กดออกไปครับ มา นี่คือของจริง ลุย เปาโลมาลดินีบวก7ครั้งที่1เปาโลมาลดินีบวก7ครั้งที่2และเปาโลมาลดินีบวก7ครั้งที่3มา เปาโลมาลดินีบวก7จงติด โอ้โหบอกเลยว่า ก็จากไปแล้วด้วยครับสำหรับเปาโลมาลดินีก็มาถึง ID ที่2กันบ้างนะของน้องสลายุทธนะครับเป็นโอตาเมนดี้บวก8เลยนะปี EC นะครับถือว่าเป็นปีที่น่าจะดีที่สุดแล้วมั้งนะฮะก็ 1,300 ล้านทางว่าติดครับสำหรับโอตาเมนดี้ส่งมาจากน้องสรายุทธ ยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ เมื่อกี้สูตรหลอกควายรู้สึกว่าจะไม่ติดเอาเป็นว่าไม่ต้องสูตรแล้วกันนะฮะชน3ทีนะโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวครับมาลุยกันเลยฮะ <laughs> โอตาแมนดี้ครับครั้งที่1ครับ โอตาแมนดี้ครั้งที่2ครับ และโอตาแมนดี้ครั้งที่3กดเบาๆมาโอตาแมนดี้บวก8จงติด <laughs> มันก็ยังไม่ติดนะ
Okay.
โอ้โห นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะที่ จากไปแล้วด้วยดีทั้งสองตัวโดยไม่มีวันกลับคืนเลยทีเดียวเชียว มาถึงไอดีสุดท้ายกันบ้างครับกับฟรองก์ริเบรี่ XI บวก5นะครับผมมูลค่า 1,000 ล้านถ้าหากว่าติดแต่ทว่าที่ผ่านมาก็ยังไม่ติดเลยนั่นเองนะครับทั้งลีลากันแล้วไม่ลีลากันแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีทางออกอีกทางหนึ่งครับเดี๋ยวผมขอเปิดเว็บแป๊บหนึ่งนะฮะไทยแวร์มาครับ 1 ถึง 10นะครับผมก็ขอใช้สุ่มแล้วกันว่าจะชนกี่ทีดีนะฮะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยก็กดลงไปเลยครับผม10 ทีนะโชคดีไม่ดีก็อยู่ที่ไทยแวร์แล้วครับมาฟองริเบรี่ครับผม10ทีลุยเลยแล้วกันครับมา10ทีริเบรี่ World Best ครับ กับการบวก5 1ทีครับ2ทีครับ <laughs> 3ทีครับ และ4ทีครับ ริเบรี่5ทีครับ6ทีครับ ริเบรี่7ทีครับ และ8ทีจดจำรอยยิ้มใบหน้าของเขาไว้ครับ9ทีและครั้งสุดท้ายริเบรี่บวก5มา ริเบรี่บวก5 World Best ไทยแวร์ยังไง <laughs> ยังไม่ติดว่าอันนี้ต้องไปโทษไทยแวร์แล้วนะผมไม่เกี่ยวนะผมสรุปท้ายคลิปวันนี้นะฮะก็ เจ๊งยับกันเลยทีเดียวครับสำหรับตีบวกก็ ไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยด้วยนะครับก็เป็นว่าเดี๋ยวไว้ ครั้งหน้าเจอกันใหม่แล้วกันนะสำหรับตีบวกท้ายคลิปก็ไม่ค่อยได้ทำนะนานๆทีเจอกันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไปเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ท่านโชคดีตีไม่แตกสวัสดีบาย
Okay.
Nope.